สวัสดีครับเพื่อนคนไทยทุกท่านผมศรีกรุงรุณสวัสดีนะครับผมอยากจะมาให้ความรู้เพื่อชักชวนเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านให้มาอยู่ในวงการธุรกิจประกันภัยรถยนต์ผมดัดแปลงประกันภัยรถยนต์มาเป็นระบบเครือข่ายหรือเราเรียกว่า NGM นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายไปแล้ว อาจจะทำให้ท่านไม่เข้าใจในช่วงไหนในแผน e พ p พ i อยหน้าไหนนะครับนะท่านโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์0897774986หรือออฟฟิศผมนะครับ028673888ต่อ333ผมเริ่มนั้นเลยนะครับ ผม,มเพเวอรุพอ์ชุดนี้อยู่แปดหน้าเราเรียกแบบยอ่อผมจะบรรยายแบบยอ่อซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีแลครับจะทำให้ท่านมีความรู้นะจากระบบนะฮะเื้อ่ายทั่วๆไปผมดัดแปลงเป็นหลอด MGM MGM เรียกว่าอะไรฮะนะ m มมเบอร์เกต m มมเถ้าคุณสนใจนะ ระบบ MGM ของสีคุโบเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณแหล่งที่มาของแรงที่มาของรายได้การทำธุรกิจคุณจะมีได้าจากการขายเองแต่ขอที่คุณจะขายเองคุณต้องรู้สิงรู้ตัวสินค้าคุณต้องเข้าอบรมนะคุณสามารถที่จะศึกษาความรู้จากผมมว่าเป็น,เป,นเป็นประกันประเภทหนึ่ง 2,3,4,5หรือพรบรสาวเรียนรู้จักในอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะฉะนั้นผมจะมีโพสไว้อยู่ในอยู่ในเว็บของสีกุ้งโบเกอร์ c o t s นะครับเวอร์ <S <S ไวเว็บสีกุงโบเกอร์ c o t s ครับอาชีพนี้ขั้นตอนแรกพอคุณศึกษาแล้วคุณก็ขายเองนะครับข้อหนึ่งจากการขายเองหน้าที่คือ คุณจะต้องศึกษาข้อมูลประกันภัยรถยนต์เริ่มไปบอกต่อบอกคนที่มีรถถ้าคุณสามารถทําให้ลูกค้าคุณซื้อประกันผ่านคุณนะที่มีเบี้ยถูกกว่าและดีกว่าโดยการเยี่ยมผมเชื่อว่าเป็นปลูกค้าคุณแน่เพราะนั้นทำไมคุณต้องขายเองอะ่ะเพราะในการขายจะทําให้คุณมีความรู้จะทําให้คุณสามารถที่จะปิดการขายเริ่มมาสอนรุ่นต่อต่อไปเพราะนั้น คุณฝึกไปนะฮะติดคาระไรคงหาผมนะครับแต่สิ่งนี้จะทำให้คุณมีรายได้มากสุดคือการแนะนำสมาชิกคนที่มีรถธรรมชาติจะบอกเขาว่าเขาตองการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าณวันนี้คุณไปคุยกับคนที่มีรถคุณชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากคุณถ้าคุณสมัครก่อนนะคุณต้องสมัครก่อนพอคุณสอบคิดไมัเป็นสมาชิกสีกุ่แล้วคุณไม่แนะนำคนหร่อสิครับ หลักง,ง่ายๆเลยถ้าคุณได้ศึกษาโครสร้างนี้คุณไปทําให้คนที่มีรถประหยัดจ่ายสิครับเช่นเขาที่เ,เขามีรถอยู่1นึคันจ่ายเบียบประกันในปีละ20งหมถ้ามาเป็นสมาชิกผ่านคุณจะถูกกว่าอย่างน้อยๆสิองเปซจะถูกกว่า2 0ง0ันสีเขาเคยจ่ายคนอ,อื่นสองหมื่นมาเจอคุณนะจ่ายเหลือ17,6่เจ็ดหคุณคิดว่า เขาไม่อยากเป็นสมาชิกคุณหลอกเพราะนั้นข้อคือข้อสองคุณแนะนำนะเข้ามาเป็นสมาชิกคุณเขาจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าแนะนำหนึ่อร์ซนต์อชีวิตเลยตรงจุดน,นี้เป็นจุดใหญ่เลยนะในธุรกิจนี้นะคุณแนะนำทุกคนมาเป็นสมาชิกติดตัวคุณสักร้อยคน200รอคนพันคน ถ้าเกิดคุณแนะนำซอฟตติดตัวคุณมีสักร้อยคนผมเชื่อแน่ว่าคุณมีรายได้ไม่ต่ำมาเดือนสี่ห้าหม,มาื่นบาทการที่คุณแนะนาคนติดตัวคุณนะครับนะคนทุกคนในเมื่อเขารู้ประโยชน์แล้วเขาเป็นลูกทีมผ่านคุณนะเป็นสมาชิกสิงคโปร์กเกร์เขาซื้อของถูกเขาบอกต่อเขาจะบอกญาติเขาพี่น้องเขาเพื่อนฝูงเขาบอกให้เป็นสมาชิกต่อจากคุณการบอกต่อเขาก็ได้ค่า แนะนำหนึเมื่อคุณแต่นะคุณจะได้อีกตัวหนึ่งซึ่งจะโตมากคือค่าสายงานเขาจะบอกต่อต่อต่อ,ตอก็คือค่าสายงานคุณคุณแนะนำในกอมาเป็นลูกทีมคุณเราเรียกว่าค่าสายงานโดยตรงจะมีหลานทีมเหล่งทตีต่อไปเยอะเยอะเลยเพราะนั้นคนที่ติดตัวต่อคุณคุณได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่คุณจะได้ค่าสายงานอีก สูงสุดประมาณ6-7%ถึงเปอราดูข่าวสายงานนะครับแลนงที่มาของอไรายได้นะครับรายได้จากการขายเองปัจจุบันนี้ผมส่งงานอยู่32บริษัทแต่และบริษัทมีค่าคอมมิชชั่นต่างกันผมยกตัวอย่างบริษัทแรกนะครับเป็นวิยะ,ะคอมมิชชั่นประเภทหนึ่งหรือประเสองเราจ่ายขั้นพื้นฐาน้าปัจจุบันนี้นะครับ ในอัตราที่12เปอซก็อย่างที่ผมพูดแล้วนะ,ะลูกค้าเคยจ่ายเบีย้ย2 0 0 0มืนมาเป็นสมาชิกผมแล้วผมให้ส่วนลด12เซเท่ากับลูกค้าจ่ายเบีย้ยถูกกว่าส4เเใช่ไหมเขาจ่ายแค่17 6 0 0บาทเพราะะ้เขาเคยจ่าย2 0 0 0มื่นอะมาเจอคุณจ่ายเน้่นเ7็ดเขาไม่เอาเลยผมเชื่อแน่เขาต้องเป็นสมาชิกผมแน่นอนผมเป็นสมาชิกผมแล้วเขาบอกต่อบอกต่อไม่อยากจบเลยนะครับเพราะฉะนั้น ู่นยเมันมีว่าถ้าคุณแนะนําติดตัวหนึ่งรคนทุกคนรู้หน้าที่บอกต่อบอกต่อ100่งรคุณหนึ100นน่งร้อยบหนึ่งหคนหนึ่งมืนคนจะมีเบี้ยเดือนละประมาณะนะ2ี่สถึงยีล้านเบี้ยนะ2 0่สถึงยีาล้านเอาแค่ของั่นอย่าไปคิดว่า6%แค่สคุณก็มีรายได้เป็นนสี่ห้าแสนแล้วครับคงสร้างการจ่ายค่าแนะนำะสมมติณว,วันนี้คุณมาเป็นสมาชิกผม คุณก็ว่าสอบวันแรกคุณได้ระดับขั้นต่ําสุดคือคุณอยู่ระดับหกระดับหมถือว่าต่ำที่สุดนะสูงสุดคือระดับหนึ่งระดับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วคุณสอบฟาชิกวันวันนี้คุณได้อยู่ระดับหกนะครับคุณเห็นว่าคงสร้างด้ดีคุณเคยจ่ายเพี่คนสองหมื่นแล้วพอมาเป็นสมาชิผมคุณจ่ายเรือนหนึ่งเจ็ดหกคุณถูกกับสองพันสี่คุณก็แนะนําคุณต่อยวคุณก็แนะนำระดับหกเท่าคุณเนี่ยสามคน คุณได้ค่าแนะนำหนึ่งปอร์ตตลอดชีวิตของคนสามคนนี้ที่คุณแนะนำติดตัวเราเรีอกค่าแนะนำนะครับนะเพราะนั้นสามคนนี้เป็นคนที่คุณแนะนำติดตัวมาแหละสามคนนี้จะขายหรือจะซื้อนะเขาต้องจ่ายคุณ1น่ปอต์อชีวิตอ่ะหกท่านนี้เห็นว่าอยากจะมีรายได้ด้วยเขาก็แนะนําเหมือนกันแหละแนะนำนกันคุณเลย แนะนำหกมาสามทั้แน่นอนเขาเหมือนคุณเนี่ยเขาได้ค่าแนะนำคนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคุณหกคนนี้แนะนำเติดตัวส่วนคุณนะครับไม่ได้แนะนำาติดตัวคุณก็ไม่ได้สามคนนี้คุณจะได้คนนี้อย่างเดียวหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดคนนี้ขายแล้วคนนี้ไม่ขายเนี่ยบังเอิญเป็น เป็นหกคนนี้หรือหกคนนี้หกคนนี้ขายแน่นอนคุณไม่ได้ครับคนที่ได้หกคนนี้ราะสูตรของผมก็คือใครแนะนําติดตัวจะได้ค่แนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อชีวิตของคุณัดนเลยนะคุณห้าคุณห้ามาจากไหนล่ะเ็อาจจะมาจากคนนี้ก็ได้หกคนนี้นะครับหรือหกคนนี้ก็ได้เอาหกคนนี้แล้วกันหกคนนี้ขายนะะมีเบี้ยแสนห้าภายในสามเดือน ก็จะปรับเป็นแบบห้าเพราะปรับเป็นแบบห้าปุ๊บเนี่ยแหละนะนะก็นะถือว่าคุณแนะนำมาคุณก็ยังได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะหรือเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นแบบสี่คุณก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างสายงานเป็นแบบห้าหรือแบบสี่คุณได้ค่าแนะนำหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อชุดเพราะนั้นคุณห้าจะต้องมีบัตรในหน้าหรือมีเบี้ย ภายในสามเดือนให้ได้แสนหน้าคุณสี่ตำแหน่งสูงขึ้นก็เ,เป็นคนที่คุณแนะนำต,ติดตัวนั่นแหละนะแล้คุณสี่ขายนะครับคุณก็ได้หนึ่งเปอร์เซนต์หมือนกันราะลูกนี้เป็นโครงสร้างที่คุณแนะนำติดตัวครับคุณห้าทา่านนี้นะก็แนะนำหกสามคนนะครับหกแต่ละคนถ้าเกิดขายเมื่อไหร่นะคุณห้าได้คนละหงเอร์ซ คุณสี่ก็เช่นเดียวกันคุณสี่เน้นนำห้าสองสองลายแนะนำหกสองลายก็เหมือนกันนะได้คนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือโครงสร้างของการจ่ายแค่แนะนำติดตัวเห็นไหมทุกคนติดตัวได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลยด้วยจากคุณแนะนำสามคนแนะนำห้าคนนะต,ติดตัวคุณคุณได้แค่แนะนำคนละหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมดเลยคุณหกานนี้แนะนำสามคนนะคุณไม่ได้แต่คนนี้นั้น จะได้คนละหอร์เซ็คุณหแนะนำสามคนคุณเขาไม่ได้นะคุณหได้คนละหอรคุณ4นะแนะนำสีคนนะคุณเขาไม่ได้เพราะคุณ4ี่ได้คนละหนงเปร์เเเพราะนั้นคุณคือคุณคือคุณคือคุณหกคุณแนะนำนะคนคนนี้แนะนำคนนี้แค่นั้นเองเพราะนั้นการแนะนำตัวนะเป็นสูตรตายตัวเลยได้แค่แนะนำหนอนตต่อชีวิต องผมก็ได้เลยครับดูดูอีรูปหนึ่งโครงสร้างการจากการขยายค่าสายงานโครงสร้างการจ่ายค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นการจ่ายค่าสายงานเนี่ยมีอยู่6ระดับระพบ 6, นะครับไม่สามารถจ่ายได้ก็คือคุณซื้อรลถลนะคุณได้ส่วนลดตัวคุณเองนะเพราะนั้นหกกับหกไม่สามารถจ่ายค่าสายงานได้ คุณต้องมีเบีย้ยแสนห้าหรือมีบัตรในหน้าคุณขึ้นเป็นระดับห้าเลยพอระดับห้าเนี่ยนะค่าตําแหน่งหรือค่าสายงานเนี่ยนะคุณได้สามเปอร์เซ็นต์คุณนะคุณมีเบี้ยสามแสนนะภายในสามเดือนคุณได้ค่าตําแหน่งสี่เปอร์เซ็นต์มีเบีย้ยเก้าแสนายในสามเดือนนะคุณได้ค่าตําแหน่งห้าเปอร์เซ็นต์มีเบี้ยสองล้านเจ็ดภายในสามเดือนนะคุณได้ค่าตําแหน่งห้าจุดห้าและสูงสุดนะสองล้านต่อเดือนหกล้านต่อสามเดือน คุณได้รับนะคุณได้หกเปอรเซ็นครับดูรูมนี้นะคุณคือคุณ6นะคุณแนะนำา6เข้ามานะสามคนเพราะนั้น6ต่อ6ตตำแหน่งเท่ากันนะไม่ไดค้ค่าตำแหน่งค่าตำแหน่งคือศูนย์นะครับนะคุณ5นะคุณแนะนำห้าเข้ามาเพราะห้ามีบัตรในหน้าหรือห้าอาจจะขายได้ แสนห้าไปในสเดือนกน็ขึ้นเป็นขึ้นเป็นดับห้าก็เช่อนเดียวกันคุณห้าเป็นคนที่แนะนาเข้าแซงไปแล้วคุณก็ไม่ได้ค่านะแนะนําคุณสีเหมือนกันนะเขาแซงคุณแล้วคุณก็ไม่ได้ค่าแนะนากันคุณก็ตบก็บคุณไม่ได้ค่าตำแหนะ่งคุณยังได้ค่าแนะนำนะเพราะฉะนั้นสี่หรือห้าเป็นคนที่ติดตัวคุณคุณได้เฉพาะค่าแนะนําไม่ได้ค่านะตําแหน่งเพราะฉะนั้นเห็นไหม ถ้าคุณขึ้นระดับหกแปลว่าคุณอยรดับร่างสุดแล้วนะระดับไหนจะขายคุณก็ไม่ได้เลยรูมนี้นะครับถ้าคุณมียอดแสนห้าเปในสามเดือนหรือคุณสอบใบในหน้าไดา้คุณจะขึ้นเป็นระดับห้าระดับห้าเนี่ยนะครับอคุณก็อแนะนำหกสามคนหกสามคนเนี่ยจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค้าตตำแหน่ง คนละ3คุณหา้านะซึ่งคุณมีคนแนะนำมานะข้อจะมลอนคุณก็คือมีบัตรในหน้าหรือขายได้ยอดสายหน้าไปใน3เดือนเข้าคิดแบบห้าตำแหน่ง5้าต่อห้าตรงตรงกันเท่ากันนะค่าตำแหน่งไม่ได้ครับอนะอกมานะครับหก,กท่านนี้สร้างหกสามคนนะค่าตำแหน่ง เขาไม่ได้เลยทั้ง3คนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยกคนอยู่หน้คุณนะหกคนนี้นะก็ไม่ได้อะไรเลย,เลยไม่ได้อะไรเลย,เลยหกสามคนนี้จะซื้อหรือจะขายนะต้องจ่ายคุณ5้พคุตัวคนนี้ลนะเอร์เซ็นอันนี้เราเรียกว่าลูกทีมอ่ะพอดีอันนี้เราเรียกว่าหล,นนา,า,ลานทีมหรือแหล่งทีมอย่างนี้เราเรียกว่าลูกทีมเพราะฉะนั้นลูกทีมของคุณอยู่ดัหกสร้างหลานทีม เราบมด้วยกันก็ไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไปทั้งสามคนจะไปขึ้นระดับคุณเลยต้องจ่ายคุณาสามเปอร์เซ็นต์ดูต่อถ้าเกิดคุณขึ้นดับสนีะ่นะรนะดับนะนะนะสี่เนี่ยตัวคุณขายหรือทั้งองค์กรเนี่ยคุณจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะแต่ถ้าองค์กรที่ใต้ร่างคุณจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นเหลนก็แล้วแต่ถ้าขายให้ได้สามแสนภายในสามเดือนคุณจะขึ้นดับสี่ถ้าโศกคุณขึ้นดับสีบ่นะครับนะครับ คุณก็มีหกมีหกต,ตัว 3, อยู่สามคสมุนนะนะคุณก็ได้หคนละสี่เคุณได้ 5, 5้าดับห้าหเอร์เซนต์พราะถือว่าดับสีลห้ต่างกันหน่งเคนนี้สร้างหกสามคนอ่าก็คือลูกเอ่อก็คือหลานทีคนนี้คือลูกคนนี้คือหลานเพราะฉะนั้น ลูกกับหลานตำแหน่งเท่ากันลูกก็ไม่ได้นะครับลูกก็ไม่ได้นะลูกไม่ได้เลยได้สูงเปอหมดเลยลูกก็ลดยาวไปหลานก็ไปขึ้นตรงกับกับแม่ทีมเลยทั้งหมดก็จ่ายให้กับแม่ทีมสี่เปอร์เซ็นตะ์ส่วนกระพ้าเนี่ยใช่ไหมเขามีหลานทีมอยู่สามคนหลานทีมนะต้องจ่ายให้กับ นะคุณห้าสส่วนคุณห้ารวมทั้ง6ทั้งหมดที่อยู่ในกรอบนี่นะต้องจ่ายคุณสี่นึ่งเพราะทั้งทีมนะต่างกันอยู่หนง่ายๆเลยนะเพราะนั้นคงสร้างตามแบบตามแผน MGM ระดับชั้นตำแหน่งเกณฑ์การปรับตำแหน่งยอดเฉลี่ย3เดือนยอดส่วนตัว บวกด้วยยอดทีมงานได้ได้จากการขายเองได้ได้จากการขยายทีมงานนับจากลูกทีมระดับหกขึ้นไปคุณมาสมัครวันแรกคุณได้เป็นระดับหกเราเรียกว่าเป็นเมมเบอร์เป็นสมาชิกเราไม่บังคับยอดเราให้ส่วนลดคุณนะแต่ราบริษัทไม่ต้องกันสิบามบ้าง1บสิบสีบ้างยกตัวอย่างสักสบสองแล้กันเพราะถ้าคุณขายเองคุณได้ส่วนลดสิสองเรซ็น แ้าคุณแนะนําติดตัวมาล่ะคุณแนะนําคนอื่นมาเป็นสมาชิกผ่านคุณคุณได้ค่าแนะนํหนึ่งปอร์ซต่อชีวิตของคนที่แนะนำนะเฉพาะชั้นลูกนะครับชั้นลูกนะครับคุณขายให้คุณขายเองนละขายไปให้ได้เบี้ยประกันไปแสนห้าไปในสามเดือนทางบริษัทก็ให้ค่าตําแหน่งคุณสามเปอบวกทั้งค่าแนะนําอีกหนึ่งเปอร์เซนต์เพราะนั้น การขึ้นแบบห้ามีทางลัดอีกวิธีนึงคือคุณไปสอบบัตรในหน้าได้เลยถ้าคุณสอบมานนหน้าได้ปุ๊บเนี่ยเราจะทำคุณเป็นแบบห้าวันที่คุณขึ้นได้แบบห้าปุ๊บเนี่ยนะคุณจะมีลูกทีมที่เป็นแบบหกขีคนก็ได้คุณจะขายเองก็ได้ให้ได้สามแสนภายในสามเดือนหรือคุณไม่ขายเลยลูกทีมใต้ใต้ร่างขายนะให้ได้สามแสนภายในสามเดือนก็จะปรับให้คุณเป็นระดับสี่นะผู้จัดการขยายงาน พราะอันดับสี่ปุ๊บเนีน่ยนะนะคุณกินนะลูกทีมนะที่เป็นระดับหกทั้งหมดนะลูกทีมหรือหลานทีมหรือเลนทีมก็แล้วแต่ที่เป็นระดับหกทั้งหมดคุณกินนะสี่เปอร์เซ็นต์ขัานาน้นนนย่งเ้วยไม่น่าคุณอยู่ระดับสี่คุณจะขายคนเดียวก็ได้หรือคุณไม่ขายเลยสักบาทหนึ่งแต่ใต้าระดับ 5, ห้าระดับหกขายให้ได้ เก้าแสนภายใน3เดือนก็จะปรับระดับให้คุณเป็นระดับหาห้า,า,า,าตำ่ำหน่งหาห้าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นระดับ3คือพวกเงินการบริหารคุณกินแค่ต่แหน่งสามเปอร์เซ็นต์บวกค้านในน้อยหนึ่ง 1, เป็นเป็นหกเพราะนั้นคุณขายให้เก้าแสนภายในสามเดือนหรือคุณอาจจะไม่ขายในใต้ล่างคุณขายภายในสามเดือนก็จะดันคุณที่ระดับระดับสามระดับสองเลยครับคุณจะขายคุณเดียวให้ได้สองล้านเจ็ดต่อไปในสามเดือน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งก็แล้วแต่นะใต้ร่างขายลงไปใต้ร่างขายถ้าด้สองล้านเจ็ดไปในสามเดือนก็ปรับให้คุณเป็นดับสองผู้มีนวยงานอาวุโสคุณก็ได้ค่าตำแหน่งห้าจุดหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกทีมคุณอยู่ดับหกคุณกินหน้าจุดหน้าเลยนะพร้อมในค่าแนะนําด้วยแต่ถ้าหลานทีมหรือเลนทีมที่เป็นดับหกคุณกินห .5 ้าจุดห้าเช่นเดียวกันคุณจะขายคนเดียวก็ได้ ให้ได้6ล้านภายใน3เดือนหรือคุณไม่ขายมาแด้บาทหนึ่งใต้ร่างทั้งอ,องค์กรมุลจะมีขีดร้อยขี่พันคนถ้าเกิดมียอดภายใน3เดือนเดือ2ล้าน3ามล้าน,านเราจะปรับให้คุณปเป็นระดับหนึ่งนะลองกรรมการฝ่ายบริหารคุณจะได้ค่าตําแหน่ง6%เถ้าเป็นลูกทีมคุณได้คะแนนในหนึ่งเป็นเจ็ดถ้าเป็นล้านหรือแหลงหรือหลงอ่าอ่าล้านแหลงหลน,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 ลนทีมคุณได้คะแนนหกเปอร์เซ็นต การปรับระดับแต่ละครั้งเราไม่เหมือนที่อื่นคุณขึ้นมาระดับสมมติคุณขึ้นระดับสามด้วยเบี้ยเก้าแสนภายในสามสามเดือนเดือนต่อไปคุณอาจจะทําไม่ได้ถึงแสนเลยเราไม่ลดตําแหน่งคุณนี่คือข้อเดนของเราเพราะฉะนั้นคุณขึ้นถึงจุดไหนนะเดือนไหนทาไม่ได้เราไม่ลดตําแหน่งคุณเรามีแต่ปรับให้คุณขึ้นนะไม่มีลดตําแหน่งคุณนันเรามั่นใจได้แล้วว่า นะคุณอยู่ในธุรกิจนี้คุณไม่มีโอกาสลดตําแหน่งตัวเองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นรายได้คุณจะได้มากขึ้นมากขึ้นเ,เพราะนนั้คงสร้างตัวนี้ออกมาผมบรรยายอยู่ในนะนะอยู่ใน powerpoint นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนสามารถจะไปดูในเว็บไซต์ผมได้เลยอ่นะผมมีนะผมมีเอามีเว็บหนึง่งนะนะผมมีสูตรแห่งความสำเร็จนะครับ สูตรความเความสำเร็จของของผมเนี่ยนะไม่ยากเลยครับนะเราเรียกว่าสูตรนะ C 16 10มาจากไหนละครับนะอันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับนะจะทำให้คุณนะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณเชื่สูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับขอให้ขายประกันภัยเดือนละสี่ฉบับมีเบี้ยสักสามพันห้าในง่ายเลยสี 4, ่ฉบับต่อเดือนหรือสามารถคุณทําทุกๆเดือนเดือนละสี่ฉบับนะมีเบีย้ยแค่สามพันห้าคนนะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณจะเจอหนึ่งคันเบี้ยสองหมื่นก็ได้เจอหนึ่งคันเบี้ยปันสก็ได้เอาคิดว่าสี 4, ่ฉบับอย่างน้อยต้องได้สามพันห้าไอ้สามพันห้าเนี่ยเรื่องมูแหละเพราะฉะนั้น คุณไม่คุยคกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดกันเมื่อไหร่จดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละสี่วบบเบี้ยสามนาแล้วก็สร้างนะลูกทีมติดตัวคุณแนะนาลูกทีมติดตัวสิบกคนนะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้แล้วเ็าสมัครสิบกคนคนสูงเป็นาตายตัวเลยสิบกคนเนี้ยนะนะจะได้สิบเปอร์เซ็นจะมีคนอยู่ในอาชีพนี้หนึ่งจุดหกคนหนึ่งจุดหกนะ วันเดือนแรกนะคุณขายสี่นะเบี้ยสามเป็นห้าหรือสองคุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละหนึ่งจุดคนก็คือคนหนึ่งขายสี่จับนะนะแล้วก็บริษัทสามเป็นห้าเพราะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งจุดองคนนะค้นะาเองสี่จับสามเป็นห้าครับสร้างทีมงานนะครับสี่จุดสองคนแล้วสูตรออกมาเป็นหนะึ่งจุดหก พอเดือนที่เดือนที่สองคุณมีคนที่ทํางานยรนยัยังยัสามจุดสองคนละรวมนั้งคุณด้วยทํางี้ไปทุกๆเดือนนะครับนะพราวมันจะทวีคูณมันจะทวีคูณเลยทุกคนก็จะแนะนําต่อนะนะ 4, 10, 6, 10. สี่สิเพราะถ้าเกิดทําสูตรนี้ได้จริงๆนะเนี่ยนะเรารลบรองคุณได้เลยว่า 4, 16, สี่สิบบเนี่ยจะทําให้คุณนะ มีรายได้เดือนละแสนห้ามแสนหนึ่งบาทต่อเดือนในปีถัดไปลองดูนีไหมครับอ่ะถ้าเกิดไม่ได้เสียหายอะไรเสียเวลอีกเดียวเพราะนั้นศูนย์สี่สิบนะครับลองดูได้ผลแน่แล้วมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนนะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะนั้นผมเป็นพี่เลียงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจากโฟล์ย์ คุณจะมาก็พกพอชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบริษัทสิงคโปร์นะนะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมที่มือถือ0897774986ขอบคุณครับ